สวัสดีแฟนๆช่อง DIY BY Thanakrit ทุกท่านครับ ในคลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำตัว ซิลิโคน Glaze Car Polish ของ Amway ครับ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดรถยนต์และก็เคลือบเงา ซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนว่าปกติแล้วผมก็ใช้ผลิตภัณฑ์ในการทำความสะอาดรถนะครับ อยู่สองตัวก็คือจะเป็นตัว Car Wash นะครับ แล้วก็ตัว ซิลิโคน Glaze นะครับ กับเจ้า Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับ ก็คันนี้นะครับอายุได้หนึ่งปีก็เฉลี่ยเคลือบอยู่ทุกๆสองเดือนนะครับ ในคลิปนี้ครับผมก็จะมาทดสอบนะครับ ความคงตัวหลังจากการไม่ได้ลงแว็กมาสองเดือนนะครับ แล้วก็ความสามารถในการขจัดคราบขี้นกนะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะสาธิตโดยการแบ่งฝากระโปรงรถเป็นสองด้านนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะมีตัวส่วนของรอยคราบขี้นกนะครับ และด้านซ้ายผมจะยังไม่ลงแว็กนะครับ ส่วนด้านขวาจะลงแว็กนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทดสอบการขจัดคราบแล้วก็การคงตัวโดยการทดสอบด้วยเอาน้ำราดผ่านให้ดูกันนะครับ โดยในการทดสอบครั้งนี้ครับ ผมก็จะล้างรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะใช้เชือกฟางนะครับ ในการแบ่งครึ่งกึ่งกลาง ในครั้งแรกนี้ผมก็จะลงแว็กในส่วนของข้างขวาก่อนนะครับเสร็จแล้วก็จะเช็ดออกด้วยผ้าสะอาดนะครับ โดยการจากที่ผมดูด้วยตาเปล่านะครับ หลังจากที่เราได้เช็ดตัวคราบซิลิโคนออกแล้วนะครับ ก็จะจากตาตอนนี้ก็จะเห็นว่าตรงนี้จะมีความมันเงามากกว่าด้านที่ยังไม่ได้ลงเคลือบเงานะครับ แต่ว่าเนื่องจากทางกล้องอาจจะไม่ได้เห็นชัดนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเอาน้ำมาลองไหลผ่านดูนะครับ ต่อไปนะครับผมจะทำการหยดน้ำลงบนฝากระโปรงนะครับก็จะเห็นได้ว่าเป็นหยดที่ค่อนข้างจะไหลอย่างรวดเร็วนะครับ ข้างนี้คือเพิ่งลงซิลิโคนแล้วก็เช็ดออกหมาดๆเลยนะครับ ข้างนี้นะครับไม่ได้ลงซิลิโคนมาสองเดือนแล้วนะครับ ตัวซิลิโคนกลอสนะครับ มีสารลดความตึงผิว ก็จะทำให้น้ำเป็นหยดน้ำก็ไหลกลิ้งได้ง่ายครับ และในส่วนด้านซ้ายครับ หลังจากเราไม่ได้เคลือบเงามา สอง เดือนแล้วเนี่ย ก็ยังมีคุณสมบัติในการเคลือบผิวรถได้ดีอยู่นะครับ แต่แค่เพียงว่าอาจจะต่ำกว่าในส่วนของตัวที่ได้เพิ่งเคลือบใหม่ๆนั่นเองครับ การทดสอบส่วนที่สองนะครับ ก็จะทดสอบการทำความสะอาดในส่วนของคราบขี้นกตรงส่วนนี้นะครับ ลงเน้นบริเวณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเช็ดออกเลยครับ เช็ดถึงฝุ่นก็เกาะเลยนะครับ พอดีที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นค่อนข้างจะมีฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้ที่ผมดูจากตรงนี้ก็มองไม่เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอากล้องซูมเข้าไปใกล้ๆกันดู เดิมรอยอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอลอง เอียงในส่วนของกล้องดูนะครับ ตอนนี้ก็ คิดว่าน่าจะเกลี้ยงออกหมดแล้วนะครับ ในส่วนของการรีวิวคลิปนี้นะครับ ก็มาจากการใช้งานจริงของผมเองนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนนะครับ ก็สามารถติดต่อกันมาช่องข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครมีข้อเสนออยากจะให้ผมทำคลิปรีวิวผลิตภัณฑ์หรือว่าคลิปอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ